วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันประจำทุกวัน วันนี้เราเจอนอยวันใหม่ครับ นอยที่1 เดือน 10 63 พิเศษ นอยปกติ VIP แล้วก็นอย 4D นี่ผมจะวาง ตัวเด่นตัวรองนะครับ เด่นขึ้น1ตัวรองคือ4วันนี้ วางให้ 11 12 14 16แล้วก็มี41 42 44แล้วก็46นะครับ ลองพี่น้องลองเอาพิจารณาดูนะครับผมว่า4น้อยจะเอาเล่นตัวไหนหรือว่าเล่นหมดเลย ลองเอาพิจารณาดู ช่วงนี้สูตรกำลังให้กำลังมาครับพี่น้อง ดูกันดีๆครับ นอยที่1 เดือน 10 63 ดูเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับพี่น้องครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยครับผม ผมคำนวณนี้ให้ตลอดครับทุกวันครับผมไม่มีขาด อยากให้พี่น้องเฮงๆปังๆกันทุกคนครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับผม ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ